พอแล้ว
อ่ะ ครับฟังลำตัดภาษามอญนะครับหาชมได้ยาก ขึ้นยังไงวะเนี่ยอ้าว
ฉันจะรู้กับแกไหมเนี่ย
อ้าวเหรอ เตเอยอลาลาวลาอีเตเอยอลาลาวเนื้ออุ่นแม่รุนสาวจะ ลาลาวลาอีเตเอ เออ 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 เอย อ้าวเตเอยอาลาลาวไลเตเอยอาลาลาว อ้าวเตเอออาเออเออเออ เออเออ
เนื้ออุ่นไม่รุ่นเท้าจะลาลาวิเตเออ แกลำอะไรอีกเนี่ย
อ่ะลำตามจังหวะกองไง
ตามจังหวะกลอง
เวลาตีมอนเนี่ยจะไม่ขัดเลยลองดิโจ๊ะจงดิงดิงดิง
ตึ๊บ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 
เดี๋ยวไม่ทักเหรอวะ
กำลังมัน
อ้าวไอที่ซ้อมมันต้องทักแล้วเนี่ย
อ้าวฉันกำลังมันน่ะ
กูก็เหนื่อยแย่สิ
อ้าวแกทำแกเองอ่ะ
อ๋อละนายมีเอ้ยเอ้ยแชวับกระโปรงเทงโปง
แช่วับแช่วับมากระโปงเพลงโป
เออเอย
ง
จะยกจะแยกให้แปลกว่าที่มาในไพรสีย่อมมีหมู่ไม้ประดูปุโป่งนักสำโรงทองหลางไม้โป่งโกงกลางมาสางต้นไทรเห็นไหม ชมนกชมไม้
อ๋อ
เอยท่านจะยกจะแยกให้แปลกว่าที่มาในไพรสีย่อมมีหมู่ไม้ประดูปุโป่งสำโรงทองหลางไม้โป่งโกงกลางมาสางต้นไทรต้นแก้วการเหลืองมาเฟืองมาฟอกิ่งก้านงอกอเป่าน้อยเป่าใหญ่มากำมาเกลือใครเครือต้นสักมาเกาะมากักต้นรักตะกายมาปิงสำโรงนะต้นโป่งสูงสุดต้นเบียวบีบูดมากูตายพายกระท้อนกระถางกะทิแอกกระทะกระบุงกระบะ อาจารย์ใบใหญ่กระทอกระแทกกระแทกกระท้อนกระแทกกระท้อนเอ้ยกระต่ายติดตู้กระทงดอกไม้
เดี๋ยว เมื่อกี้แกร้องว่าไงนะ
กระต่ายติดตู้กระทงดอกไม้
กระต่ายที่ไหนจะไปติดตู้
อ้าวเมื่อก่อนนี้เวลาขูดมะพร้าวทำขนมเงี้ย
ครับ
เขาใช้อะไร เขาใช้กระต่ายไงกระต่ายขูดมะพร้าวอ่ะ
อ๋อ
เออใช้มากระต่ายมาขูดมะพร้าวเราก็เลยไว้ในตู้เลยเออ
ก็ติดตู้
เดี๋ยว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 
เรา ใครวะ
เดี๋ยวเจ๊ขอมั่งเหอะ
เอ๊ะใครวะ
โนนโนนโนนโนโอ้ยคนตี้กลองคนตีกลอง
นี่ โอ ย นั่งตั้งแต่ต้นรายการ
เหงื่อแตก
ไม่ได้ร้องอะไรเลย
เหงื่อแตกพักกันเนี่ย
ทำไม
ทำไม
ร้อน
อ๋อ
อ๋อ
เออบ่นเป็นเหมือนกันนะทำไมมายกมือทำไมเนี่ย
ขอมั่งเหอะร้องมาหน่อยแล้วคันปากเป็นแต่ลูกคู่มาตั้งแต่ต้นยันจะจบแล้วเนี่ย
อะไรกระต่ายติดตู้ต่อเลยนะกระทงดอกไม้
ดอกไม้กระแทะทางถวยกระแทะทางถวยกระบวยบางกระสอ
ไม้อ่ะ กระดำกระเฮ้ย
อะไรอะไร ทำไม
ไอ้ห่าเว้ย
กับมีปัญหาพ่อเพลงคนเนี้ย
เดี๋ยว
ทำไม
มันร้องอะไรของมันนะ
เอ้าเขาก็ร้องนะกลอนเขาก็มาดีกระแทะทางถวยกระบวยบางกระสอ
อะไรนะ กระดำก็อ่ะ แล้วก็ของกูจะต่ออะไรล่ะ
กะก็เยอะแยะไปเนี่ยมางานกระท้อนก็กระท้อนแล้วกะทิกระทะกระบุงกระบะกะแกที่แกร้องไปก็เยอะแยะ
มันร้องแกล้งกันเนี่ย
แกล้งยังไงไม่รู้แหละยังไงแกต้องลงกลอนให้ได้
อ๋อเหรออ่ะขออีกรอบที่
เอาใหม่ใช่ไหม
เออ
กระแทะทางถวยกระบวยบางกระสอ
กระดำ กระดำกระเพาะมะละกอกระชายโอ้ยกระชาย
เดี๋ยว
อะไรเรา
เขาร้องแล้วฉันก็ร้องได้
อ๋อร้องได้มันก็ต่อกรเป็น
เป็น
ลงเป๊ะไม่มีแกล้งกัน
ไม่มีก่อนผมนี่เป๊ะ
ลงเป๊ะ ลงเป๊ะ
เป๊ะเลยไม่มีหยาบไม่มีคาย
อ่ะอะไรนะ
กระแทะทางถวยกระบวยบางกระสอ
กระดำกระเพาะมะละกอกระชาย
กระชอกกระชับมือจับสันโย
มันละกระเป๋า เดี๋ยว กูว่ากลับเถอะวะ
กลับทำไมเพราะเพลงนี่เรื่องมากนะเนี่ย
กลับ
เป็นหรือเปล่าลำตัดอ่ะ
ทำไมโดนลุมก็อย่างนั้นนะ
เอ้า แกเป็นไหมเนี่ยลำตัดถ้าไม่ถ้าลงกรไม่ได้แกก็ลงไปแต่ฉันร้องเอง
ร้องอะไรนะ
กระแทะทางถวยกระบวยบางกระสอนะเมื่อกี้นะ
กระดำกระเนี่ย
กระดำกระเพาะมะละกอกระชายใช่ไหมของฉันกระชอกกระชับมือจับสันโยก
โอ้ มันละกระเป๋ากะ กูว่ากลับจริงๆเถอะวะ
ทำไมครับ
มันจะไปไม่ได้จะมั้งเนี่ย
ไปได้ลงให้ได้
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอาใหม่นะกระชอกกระชับมือจับสั่นโยก
กระเป๋ากระโหลกกระจกกระบายชมไม้เสร็จสับก็ขยับชมนก ชมนก ชมนกถึงห่มู่วิหกนกในนอกนกหนึ่งตัวเดียวมันเที่ยวหาคู่นกเขาขันคู่คู่คู่ตะคอกจับคอนอนเคียงเรียงกันเป็นคู่เฮ้ยเหตุฉันไหนตัวผู้คอมันถึงพ่อ
แม
นกอะไรนั่นนกนั่นก็มี นกชนิดนี้เขาเรียกว่านกกระจอกเสียงออกจอกแจกกระจีกระจูมันชอบไปอยู่ตามรูกระบอกมันมีตัวเมียคอเคียขึงเข้ามันก็ทำคอยักพุกเข้าพุกออกเอ้า พุกเข้าพุกเข้าพุกออกเอ้าพุกเข้าพุกเข้าพุกออกเอ้า
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยไมค์ก็เป็นอะไรไหมเนี่ย อะไร
หัวฉันโดนไหม
เอ้าก็โดนไมค์ก็มาดูเนี่ยไมค์ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ไอ้ตั้ม
อะไร
กูว่าไอ้กูกับไอ้ภูเนี่ยสงสัยร่วมกันไม่ได้ซะแล้ว
มาตีกันไม่ทุกรอบเลยอะ
เอ้า
มันห่วงไม้ก็ห่วงไม้มากกว่าหัวกูซะแล้ว
เฮ้ยถ้าเกิดห่วงไม่ต้องโผล่ไม่จ่ายค่าตัวให้นะเว้ย
เออ
อ้าวไม่จ่ายค่าตัว ลาแล้วครับ
เออ
ไป อยู่ล้อเป็นเพื่อนกันก่อนดิ
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันมันก็ทำถึงไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อมันก็ทำคอยาวผุกเข้าผุกออก
คอยาว ครับ
อันนกกระยางจับอยู่ข้างตะริงมันย่องกินปิงแลดูคอเป็นปะโอ้ยโอ้โห แม่ยกเดี๋ยวขออนุญาตรับรางวัลหน่อยนะครับแหม
มาแล้ว
โอ้โห พลาดแล้วไม่น่าขึ้นมาก่อนเลย โอ้โห ขึ้นมาได้แล้ว แหมเราก็กะจะขึ้นมาร้องก่อนอุตส่าห์รีบวิ่ง